มีคนถามคำว่า没办法มาทุกคนแต่ว่าเราไม่สามารถตอบกลับด้วยวิดีโอได้นะคะ ก็เลยพูดที่นี่ให้เลยนะคะ没办法คำนี้ค่ะมันแปลว่าอะไรคะไม่มีวิธีนะคะ หรือว่าไม่มีทางอะไรนะคะ เช่นว่าคำว่า没คำนี้มาจากคำว่าอะไรคะ没有นะไม่มีนะคะ办法办แปลว่าทาง法คือ方法แปลว่าวิธีค่ะ没办法คืออะไรคะไม่มีวิธีหรือว่าไม่มีทางวิธีทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ซึ่งมันใช้ในกรณีที่ว่าอะไรคะเช่นว่า这件事没办法做这件事没办法做เรื่องนี้เราไม่สามารถทำได้ เราไม่มีทางทำได้อะไรเงี้ย没办法ได้นะคะในบริบทนี้แปลว่าไม่มีทางหรือว่าไม่สามารถทำได้นะคะ没办法อะไรเงี้ยค่ะใช้ได้ แต่อีกบริบทหนึ่งค่ะมันจะมีความหมายว่า ก็ช่วยไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ那就没办法เห็นไหมคะ你这样说那就没办法ใช่ไหมคะคุณพูดอย่างนี้ ก็ช่วยไม่ได้นะคะ ก็没办法ใช้ในบริบทนี้ได้เหมือนกันเช่นว่าก็ช่วยไม่ได้นี่อะไรเงี้ยค่ะ ได้เหมือนกันนะหลักๆก็ใช้อยู่ประมาณ2กรณีนี้นะคะ ถ้าใครรู้กรณีอื่นก็สามารถมาใช้กันได้ค่ะ